สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ have has มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ บุรุษสรรพนามที่1นะครับ ตัว I นะครับ I เป็นเอกพจน์นะครับ ใช้ have นะครับ ตัวอย่างเช่น I have นะครับ มาดูตัวที่2นะครับ บุรุษสรรพนามที่ 1 ที่เป็นพหูพจน์นะครับ คือตัว we นะครับ ใช้ we have มาดูบุรุษสรรพนามที่2นะครับ คือตัว you นะครับ ใช้ have นะครับ you เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะครับ ตัวอย่างเช่น you have นะครับ มาดูบุรุษสรรพนามที่3นะครับ เป็นเอกพจน์ก่อนนะครับ ตัวแรกเลยคือ he นะครับ ใช้กับ has นะครับ he has ตัวที่ 2 ก็คือ she นะครับ ใช้กับ has เหมือนกันนะครับ she has นะครับ มาดูตัวที่ 3 it นะครับ ใช้กับ has เหมือนกันนะครับ it has นะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ บุรุษสรรพนามที่ 3 ที่เป็นพหูพจน์นะครับ ตัว they นะครับ ใช้กับ have นะครับ ตัวอย่างเช่น they have นะครับ มาดูบุรุษที่1นะครับ ที่เป็นในรูปปฏิเสธกันบ้างนะครับ บุรุษที่ 1 ตัวแรกเอกพจน์นะครับ ตัว I นะครับ ยกตัวอย่างเช่น I have not นะครับ ซึ่งเป็นในรูปปฏิเสธนะครับ แล้วก็มาดูบุรุษที่ 1 ในรูปของพหูพจน์นะครับ ตัว we นะครับ ยกตัวอย่างเช่น we have not นะครับ มาดูบุรุษสรรพนามที่ 3 นะครับ ที่อยู่ในรูปของเอกพจน์นะครับ ที่ใช้กับปฏิเสธในรูปแบบของ have นะครับ ตัวอย่างเช่น he has not นะครับ แล้วมาดูตัวอย่างที่ 2 คือ she has not นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ที่เป็นในรูปเอกพจน์ตัวสุดท้ายนะครับ มาดูนะครับตัว it has not นะครับ มาดูบุรุษสรรพนามตัวสุดท้ายนะครับ บุรุษสรรพนามที่ 3 นะครับ คือตัว they นะครับ ที่เป็นรูปแบบของพหูพจน์นะครับ ใช้กับ have ยังไงนะครับ ในรูปของปฏิเสธนะครับ ตัวอย่างเช่น they have not มาดูการใช้ have นะครับ โดยใช้ verb to do มาช่วยนะครับ ในบุรุษสรรพนามที่ 1 นะครับ ตัวแรกเลยคือตัว I นะครับ ตัวอย่างเช่น I don't have นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ บุรุษสรรพนามที่ 1 นะครับ ในรูปของพหูพจน์นะครับ we don't have นะครับ มาดูบุรุษสรรพนามที่ 2 นะครับ คือตัว you นะครับ ใช้ have นะครับ โดยมี verb to do มาช่วยนะครับ ในรูปของปฏิเสธนะครับ ตัวอย่างเช่น you don't have นะครับ มาดูบุรุษสรรพนามที่ 3 นะครับ ที่เป็นรูปเอกพจน์นะครับ ใช้กับ have นะครับ ในรูปปฏิเสธโดยมี verb to do มาช่วยนะครับ ตัวแรกเลยก็คือ he doesn't have นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ she doesn't have นะครับ ตัวที่ 3 ก็คือ it doesn't have นะครับทำไมถึงไม่เป็น has ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามี verb to do มาช่วยแล้วนะครับ คือ does นะครับ ตัวสุดท้ายก็เลยเป็นตัว have นะครับ มาดูสรรพนามบุรุษที่ 3 นะครับ ตัวสุดท้ายเลยก็คือตัว they นะครับ ใช้กับ have นะครับ โดยมี verb to do มาช่วยนะครับ ในรูปของปฏิเสธนะครับ ตัวอย่างเช่น they don't have นะครับ